สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาสร้างรูปทรงกระบอกกันนะคะ ซึ่งมีรัศมีเท่ากับ 20 เซนติเมตรแล้วก็ความสูงอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะคะเราจะใช้วิธีการสร้างอยู่ 3 step ด้วยกันค่ะ step ที่ 1 ค่ะ เป็นการกำหนดหน่วยวัดนะคะวิธีการกำหนดหน่วยวัดค่ะ ไปที่เมนู Windows นะคะแล้วเลือกคำว่า Model Info นะคะ หลังจากนั้นไปที่ Unit นะคะไปที่ Decimal แล้วก็เปลี่ยนหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นความยาว เราก็เปลี่ยนเป็นเซนติเมตร พื้นที่เป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ส่วนปริมาตรเราก็เปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรจำนวนทศนิยมอยู่ที่0ตำแหน่งนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะแสดงจำนวนทศนิยม 2ตำแหน่ง เราก็สามารถที่จะเลือกที่ 2ตำแหน่งตัวนี้ได้เลย แต่ตอนนี้เราใช้ที่0ตำแหน่งนะคะทั้งหมดเลยนะคะ step ที่ 1 เรียบร้อยค่ะ มา step ที่ 2 ค่ะ ก็คือการสร้างวงกลมเพื่อเป็นฐานนะคะเราจะใช้เครื่องมือตัวนี้ค่ะ ในการสร้างทรงกระบอกก็คือตัวที่เป็น circle นะคะให้ทำการคลิก circle หนึ่งครั้ง แล้วสังเกตว่าไซส์ของเราข้างล่างสุดนะคะ ตรงนี้เป็น 100 หรือยัง ถ้ายังไม่เป็น 100 ให้คลิกที่ circle แล้วกรอก 100 enter ค่ะ หลังจากนั้น step ที่2เนี่ยค่ะ เราจะไปคลิกที่จุด origin ค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วขยับออกค่ะ ทีนี้รัศมีของเราเราต้องการรัศมีอยู่ที่ 20 นะคะเซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราจะกรอกเลยค่ะ คลิกเสร็จปุ๊บ ขยับเมาส์ออกนะคะขยับเมาส์ออกเฉยๆไม่ต้องคลิกกดเมาส์ค้างไว้นะคะ แล้วสังเกตว่า radius ตัวนี้จะเป็นเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นเราขยับออกแบบนี้นะคะ แล้วกรอก 20 ค่ะ radius จะกลายเป็น 20 enter นะคะเสร็จแล้วค่ะ step ที่ 3 ค่ะ ถ้าไม่มีมิติขึ้นก็คือเป็น 3 มิติ เราจะใช้เครื่องมือ push pull ตัวนี้นะคะคลิกเข้าไปค่ะ คลิก 1 ครั้งค่ะ เสร็จแล้วขยับเมาส์ขึ้นเฉยๆในขณะที่ขยับเมาส์ขึ้นนะสังเกตว่า distance ของมันจะเปลี่ยนไปด้วยด้านล่างเนี่ยนะคะ distance จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะทีนี้ distance เราต้องการกำหนดความสูงอยู่ที่ 10 นะคะ แล้วก็คลิกแล้วก็ขยับเมาส์ขึ้น ขณะที่ขยับเมาส์ขึ้นไม่ต้องกดเมาส์ค้างไว้นะคะ แล้วก็กด 10 ค่ะ distance เป็น 10 enter ค่ะ เราก็จะได้ตัวที่เป็นทรงกระบอกที่มีรัศมี 20 แล้วก็ความหนาความสูงอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะคะ มาดูอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ก็คือในส่วนของตัวทรงกระบอกที่เป็นแนวนอนบ้างนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตย้ายก่อนนะคะ ไปด้านข้างนะคะมาดูทรงกระบอกที่เป็นแนวที่เป็นรูปแนวนอนบ้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราคลิกที่ตัวที่เป็น circle นะคะ เสร็จแล้วก็กำหนดตัวนี้ค่ะ คลิกเข้ามานะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างถึงจุด origin หลังจากนั้นค่ะ ใช้เครื่องมือเดิมก็คือตัว push กับ pull นะคะ ในการดึงนะคะ อันนี้เราสามารถกำหนดความยาวได้เหมือนกันนะคะกำหนดเป็น 15 อย่างเงี้ยค่ะ ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือทรงกระบอกค่ะ